คืองี้เวลาเราหลับอ่ะก็คือเอาง่ายๆคือเวลาการนอนเราจะมี5รอบของการนอนนะครับมันก็จะหลับตื้นหลับตื้นระยะ1 2แล้วก็หลับลึก3 4นะครับคือไอ้หลับลึกระยะ3 4เนี่ยมันเป็นช่วงที่ สมองกับหัวใจมันพัก นะครับนะก็คือเอาง่ายๆก็คือหลับตื้นแล้วก็หลับลึก3 4แล้วมันก็จะหลับลึกสักพักหนึ่งแล้วก็จะขึ้นไปหลับตื้นใหม่ก็คือ2 1แล้วก็เข้าสู่ระยะหลับฝัน ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยก็คือครบ1รอบนะครับซึ่ง คนเราจะมีเอาง่ายคือถ้าคนเราถ้านอนปกติเลยโดยที่หลับปกติดีแล้วก็ตื่นโดยที่ไม่มีพวกนาฬิกาปลุกหรือว่ามีคน กระตุ้นให้เราตื่นเนี่ยคือหนึ่งเราจะต้องมีอย่างนี้5รอบเพื่อให้ร่างกายเรารู้สึกสดชื่นซึ่งส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็จะถ้าในผู้ใหญ่ก็จะประมาณ 6-7 ชั่วโมงโอเคในเด็กอาจจะ 8-10 ชั่วโมงหรือ12 ชั่วโมงในเด็กเล็กอะไรเงี้ยครับผู้สูงอายุก็ตรงนี้ก็จะลดลงเหลือ 4-5 ชั่วโมงได้นะครับคือช่วงที่หลับลึกเนี่ยมันเป็นช่วงที่หัวใจมันพักนะไอ้หลับลึก 3-4 เนี่ยหัวใจมันจะพักก็คือหัวใจเราจะเต้นลดลงไป 20% นะครับสมองทำงานลดลงนะครับให้สมองไม่ได้พักช่วงเนี้ยนะครับสมองก็จะมีการซ่อมแซมนะครับมีการคล้ายๆว่า ไหลเวียนหมุนผ่านเซลล์ที่มันเสื่อมออกโปรตีนที่มันอาจจะเริ่มเสื่อมนะครับมันก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไหลออกผ่านทางช่องน้ำระบบน้ำไหลเวียนของสมองนะครับเพื่อเปลี่ยนเซลล์สมองหรือว่าเปลี่ยนโปรตีนสมองใหม่ให้มันกลับมา ปกตินะครับซึ่งโอเคพอเราเริ่มมีอายุเนี่ยนะครับกลไกตรงนี้มันก็จะทำงานลดลงก็จะเป็นที่มาว่าปัจจุบันคนก็จะเชื่อว่า คนเราจะมีสมองเสื่อมง่ายนะครับถ้าเราหลับลึกไม่ค่อยดี นะครับคือหลับลึกไม่ค่อยดีนะส่วนหลับฝันมันก็จะเป็นหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นแล้วก็หลับฝัน นะครับหลับฝันเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่สมองส่วนที่ควบคุมเกี่ยวกับความทรงจำเนี่ยมันมีการ เขาเรียกว่า เก็บข้อมูลในแต่ละวันของช่วงวันเนี่ยที่เราทำงานทำกิจกรรมเจอเพื่อนเจอหัวหน้านู่นนี่นั่นทำอะไรก็ตามเนี่ยหรือไปเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีการเก็บ คล้ายๆว่าเรียงความทรงจำใหม่ในสมองจัดเรียงว่าความจำตรงนี้จะเก็บที่ไหนเป็นความจำความรู้รอบตัวเป็นทักษะที่เราฝึกมาวันนี้เป็น ความรู้นู่นนี่นั่นหรือที่เราเรียนเราทำงานมามันก็จะเก็บหรือแม้กระทั่งเราโดนว่าโดนตีโดนอะไรเงี้ยมันก็จะเก็บตรงนี้หมดนะครับ ฉะนั้นหลับฝันมันก็จะเป็นช่วงที่สมองมันเรียงความทรงจำฉะนั้นคนที่หลับตื้นๆหลับไม่ลึกเนี่ยนะครับหลับตื้นแล้วก็ฝันแล้วก็ หลับไม่เข้าระยะหลับลึกเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนจำฝันได้ นะครับคือปกติเนี่ยหลับตื้นหลับฝันแล้วก็หลับตื้น ซึ่งมันก็จะเข้าหลับลึกซึ่งคนปกติเนี่ยจะฝันทุกคืนคือคนเราจะมีระยะการฝันอยู่5รอบนะครับเราจะฝันทุกคืนแต่ว่า เราจะจำไม่ได้เพราะว่าพอพ้นระยะหลับฝันหลับตื้นปุ๊บเราก็จะเข้าหลับลึกพอหลับลึกปุ๊บมันก็จะลบ การทวนความจำของสมองตัวนั้นออกไปหมด เราก็จะจำไม่ได้ยกเว้นกรณีเดียวคือหลับฝันครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะตื่นแล้วเราดันตื่นช่วงที่พอหลับฝันเสร็จปุ๊บเราตื่นพอดีเราก็จะจำได้ว่าเฮ้ยเราฝันอะไร แต่ว่าโดยปกติเนี่ยถ้าตื่นโดยธรรมชาติหรือครบรอบการนอนจริงๆเนี่ยเราจะจำฝันไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไม เราอยากให้หลับลึก นะครับหรือหมอก็มักจะถามว่าเอ้ยเราฝันไหมเราจำฝันได้ไหมถ้าจำฝันได้บ่อยๆมันแปลว่าบางคนมันมีเรื่องคิดไม่ตกเยอะกังวลเยอะจนแบบระยะหลับฝันมันโอ้โหความทรงจำมันต้องเรียงตัวเยอะมากเลย จำไม่ได้หรือบางคนมีความทรงจำมีปมในอดีตจะต้องกลับไปขุด มาฝันเราก็จะจำได้ว่าเป็นแบบคล้ายๆว่าทำข้อสอบไม่ทันโดนครูตีโดนหัวหน้า อะไรอย่างนี้นะก็เลย จะจำฝันได้เพราะมันมีเรื่องคิดไม่ตกเยอะมากอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้าดีเลยก็คือหลับลึกได้ยาวหน่อยหลับฝันได้ มันจำฝันไม่ได้แล้วก็ตื่นตามธรรมชาติปกติอันนี้คือ หลับได้ดี